ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เก่งจริงสมเป็นศิษย์เอกหลวงพ่อกวย ปู่เม่าแย้มทับ ฆราวาสเรืองเวท เก่งรอบด้าน แม้วิชาบังฟันก็ไม่เว้น จนพระอาจารย์ต้องขอลองวิชา อาจารย์เม่าแย้มทับ หรือปู่เม่า จอมขมังเวท ถึงแก่กรรมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2560 อายุ 99 ปี ท่านเกิดวันพฤหัสบดี เดือนอ้าย ปีมะเมีย ตรงกับปีพุทธศักราช 2461 ได้อุปสมบทและเรียนวิชาอาคมกับหลวงพ่อกวยชุตินทโรแห่งวัดบ้านแค ผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้วิเศษแห่งเมืองสัน ปู่เม่านั้นเป็นผู้ที่หลวงพ่อกวยยอมรับว่าเป็นศิษย์ที่มีอาคมแก่กล้า สามารถใช้วิชาบีบปากถ้วยเข้าหากันได้ จนเป็นที่เลื่องลือ ทั้งยังสำเร็จวิชาบัง วิชาแคล้วคลาด เสกแป้งเสน่ห์ ลงสาริกา และวิชาปลัดขิก ก็เป็นวิชาถนัดของท่าน สมัยที่ปู่เม่าบวชอยู่กับหลวงพ่อกวยได้3 พรรษา ตอนนั้นปู่เม่าอายุราวๆ 40 กว่าปี ปู่เป็นคนชอบเรียนรู้ศึกษาค้นคว้า พรรษาที่3ก็สามารถใช้วิชาบีบปากถ้วยเข้าหากันได้ หลวงพ่อกวยเห็นดังนั้นชอบใจมาก เคยให้ปู่ไปหากระดูกควาย ต่อข้อมาทุบแล้วจะสอนวิชามหาประสานให้ แต่ปู่หากระดูกไม่ได้จึงไม่ได้เรียน แต่ในพรรษานั้นปู่เม่าได้สำเร็จวิชาบังฟัน คือได้ทำการทดลอง เอากล้วยมา3ลูก แล้วเอามีดมาทำท่าเฉือนรอบๆเปลือก ไม่ได้เฉือนจริง แค่ทำท่าเฉือน เมื่อปอกกล้วยดูพบว่ากล้วยข้างในขาด วิชานี้อันตรายมาก หากกระทำใส่คนแล้วถึงกับตายเลยทีเดียว ตอนนี้มีคนเห็นอยู่2คนคือ พระธรรมและพระหยกเป็นคนบ้านแค ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ เมื่อรู้ว่าศิษย์มีดีก็ต้องลองวิชาตามนิสัยหลวงพ่อกวย วันหนึ่งมีคนนำกล้วยมาถวาย หลวงพ่อได้ให้คนหาเข็มมา3เล่ม หลวงพ่อท่านบอกว่าจะใช้วิชาเรียกเข็มให้เข้าไปในกล้วย และบอกให้ปู่เม่าใช้วิชาสู้บังคับเข็ม หลวงพ่อกวยเรียกเข็มเข้าได้สักพัก ก็บอกให้พระธรรมพระยอดเอาไปฉัน บอกว่าพระทั้งสองรูปฉันกล้วยหมดไม่เจอเข็มเลย หลวงพ่อกวยจึงเอ่ยว่าพระเม่านี่สำคัญนัก เดี๋ยวจะเอางูกัดซะให้เข็ด จากนั้นหลวงพ่อกวยก็เดินลงกุฏิไปตัดก้านกล้วยมาอันหนึ่ง เอาใบออก เอาผ้าคลุมจะเสกก้านกล้วยให้เป็นงู ปู่เม่าเห็นเข้าเลยรีบลงจากกุฏิไป เลยอดเห็นงูเสกของหลวงพ่อกวยเลย วิชาสะเดาะกุญแจปู่เม่าก็เก่ง ครั้งหนึ่งตอนเพลหลวงพ่อกวยสั่งพระธรรมพระหยกว่า พระเม่ามีวิชาดี สะเดาะกุญแจได้ ให้ไปลองดู พระสองรูปเลยลองตามที่หลวงพ่อกวยบอก พากันขังพระเม่าไว้ในกุฏิใส่กุญแจปิดทิ้งไว้ ตอนฉันเพลพระเม่าก็ออกมาฉันเพลได้ตามเวลา หลวงพ่อกวยเลยกล่าวออกมาว่า พระเม่ามีดีจริงๆ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่